องคมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบุคลากรและนักเรียนในโครงการทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมรับฟังผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาณโรงเรียนบ้านวังกว้างตำบลป่าไร่อำเภอแม่ลาจังหวัดปัตตานีพร้อมทั้งร่วมประชุมพบปะพูดคุยกับคณะผู้บริหารคณะครูตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนโดยมีพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นายณัฐกิจสิทธิโอสถรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายอำเภอแม่ลานตลอดจนผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูบุคลากรนักเรียนโรงเรียนบ้านวังกว้างให้การต้อนรับและรับทราบนโยบายการจัดการศึกษาโดยปัจจุบันโรงเรียนค่ะเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเปิดทำการเรียนการสอนทั้งสายสามัญและศาสนามีจำนวนครูบุคลากรทั้งหมด 44 คนค่ะนักเรียนจำนวน 544 คนทั้งนี้โรงเรียนบ้านวังกว้างได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 3 เมื่อปีพ.ศ. 2557 ค่ะ
ขณะที่ก่อนหน้านั้นครับทางด้านขององคมนตรีและคณะครับได้เดินทางไปยังโรงเรียนบ้านตะโลกไกรทองตำบลตะโลกไกรทองอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเพื่อตรวจเยี่ยมรับฟังผลการดำเนินงานของโรงเรียนพร้อมกับประชุมและพบปะพูดคุยกับคณะผู้บริหารคณะครูตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนโดยมีนางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ปัตตานีเขต 3 คณะครูบุคลากรร่วมให้การต้อนรับสำหรับโรงเรียนบ้านตะลกไกรทองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาเปิดทำการเรียนการสอนทั้งสายสามัญและศาสนามีจำนวนบุคลากรครูทั้งหมด 38 คนนักเรียนจำนวน 470 คนนักเรียนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม